โอเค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  ไม่คิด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 
อุ๊ยคุณ
คุณ
เป็นอะไรหรือเปล่า
เปล่าอ่ะ เข้าบ้านก่อนนะ
เออเดี๋ยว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  ผมว่าคุณต้องเป็นอะไรแน่ๆ คือถ้าผมทำอะไรให้คุณไม่พอใจอ่ะ คุณพูดกับผมได้นะ
คือ ฉันอยากให้เราโฟกัสเรื่องงานให้ดีก็แค่นั้นน่ะคือตอนนี้วงกำลังไปได้สวยแล้วทุกคนก็ตั้งใจกันมาก ฉันไม่อยากให้มีอะไรผิดพลาดอ่ะ
อืม เพราะฉะนั้นผมจะทำให้เต็มที่ก็แล้วกัน ไม่ให้ความตั้งใจของคุณเสียเปล่า
เข้าบ้านนะ
มาจ้า น้ำเย็นๆชื่นใจมาแล้วทุกคน อ่ะ นี่จ้าลุงน้ำเก๊กฮวยเย็นชื่นใจหวานเจี๊ยบ คุณ พักดื่มน้ำก่อนสิ อ่ะ
ผมยังไม่หิว
เออ เอ้ยนาลีครับ ออดขอจะแก้วนะครับ
อืม ได้สิอ่ะ เอาไปเลยสองแก้วสองอึกใหญ่ๆกินให้หมดแก้วเลยนะออสกินเยอะๆล่ะหน้าตามันจะได้สดชื่นแจ่มใสไม่เหมือนคนแถวนี้
ลักษณะคือจังโม่ฝากออดได้ไปกระทบผู้ใดเลยอะเจ้าหูบ่ว่าผู้ใด
กินไปโลดว่าวร้ายดินี่
ครับ โอ้ยสดชื่น